ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ผมมา ที่เมืองชัยสุดอุตมบุรี เพื่อที่จะร่วมในพิธีแห่ รูปหล่อเจ้าเมืองทั้งหกท่านนะครับ เขามอบหมายให้ผมเป็น ฝ่ายประชาสัมพันธ์ และก็เป็น ผู้ดำเนินรายการร่วมกัน กับท่านอาจารย์อีกท่านหนึ่งซึ่งเป็นผู้มีความรู้ความสามารถมาก ของผมก็เพียงแต่จะได้พูดอะไรเล็กๆน้อยๆเสริมกันไปนะครับ เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วผมได้เข้ามา ร่วมกับท่านผอ.พิชัย เสนจันทิชัยและก็ พี่น้องชาวเมืองชัยสุดอุตมบุรี เห็นความตั้งอกตั้งใจ ของเมืองนี้ของผู้คนที่นี่มีน้ำจิตน้ำใจมาก ทำให้ เกิดความ อยากที่จะ ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ และ เมื่อการพัฒนาเมืองผ่านไปสิบกว่าปี เห็นความเจริญรุ่งเรืองของเมืองนี้ ก็อดที่จะชื่นชมและอิจฉา ในใจลึกๆไม่ได้ ตลอดสิบกว่าปีที่ผ่านมานี้นะครับ ชาวชัยบุรีได้รวมจิตรวมใจกัน ผมก็ ถึงแม้จะไม่ได้เกิดที่นี่นะครับ แต่การทำความดีเพื่อช่วยบ้านเมือง มันก็เป็นสิ่งที่เราควรจะทำ ที่เห็นนี้เป็นอนุสาวรีย์ของราชบุตรเสน พระชัยราชวงษา เจ้าเมืองชัยบุรี คนที่หนึ่งนะครับ สถานที่ก็ได้จัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญนะครับ เราก็ได้เห็น ผู้คนในอยู่เมืองนี้นะครับ ได้ร่วมใจกัน ปีนี้ได้ทราบข่าวว่าทาง นายก อบต. ซึ่งก็เป็นลูกหลานสายสกุลหนึ่งของเมืองชัยสุดอุตมบุรี ได้พากันร่วม ทำทั้งภาคอบต.และภาคประชาชน ชาวบ้านพี่น้องไกลๆเครือข่ายที่เป็นเชื้อสายของเจ้าเมือง ทั้งหกท่านนะครับ ทำให้งานวันนี้ดูจะยิ่งใหญ่อลังการมาก เมืองเล็กๆแห่งนี้เนี่ยดูเหมือนจะ ไม่มีอะไร แต่ในความที่ เรามองผาดเผินไปบอกว่าไม่มีอะไรนี่แหละครับ เต็มไปด้วยตำนานเรื่องเล่า และที่สำคัญที่สุดนะครับ มี จุดมีจุดที่บ่งบอกถึงความเป็นจิตวิญญาณอันรักบ้านรักเมืองแท้จริงของ พี่น้องชาวชัยบุรี เมืองน้อยๆแห่งนี้แหละครับที่อยู่ริมน้ำสงคราม ซึ่งน้ำสงครามนี้ ก็มาประจบกันกับน้ำโขง กลายเป็นเมืองที่มีน้ำสองสีนะครับ แต่ก่อนที่จะเห็น ในหูในตาของท่านผู้ชมเนี่ย สิ่งที่ท่านเห็นเนี่ย เขาต้องผ่านการเวลาและการต่อสู้มา เป็นสิบปีนะครับ กว่าจะได้เขื่อนกั้นน้ำ กว่าทั้งสองฝั่งนะครับและก็ กว่าเขาจะได้เห็น สิ่งที่ฝันไว้ ก็ได้จาก ความร่วมมือร่วมใจของทุกท่านนั่นแหละ เมืองนี้เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์มากเรื่องอาหารปลา และก็ทำเลที่ตั้งของเมืองเนี่ยมันเหมาะสมมาก ในการที่จะ ทำประโยชน์ทางด้านการท่องเที่ยว ประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็อีกอย่างก็คือ อารยธรรม ริมฝั่งโขงเนี่ยมันจะหาใดเสมอเหมือนแถวนี้ได้ยาก มีศาลาที่เอาไว้ สำหรับนั่งชมน้ำโขง ที่เห็นนี้คือหันหน้าไปทางนครพนมนะครับ มีอื่นๆมากมายหลากหลาย สิ่งเหล่านี้แหละครับที่เป็นเสน่ห์ ให้กับเมือง ชัยบุรีแม่น้ำสองสี หนาวนี้นี่ถ้าท่านคิดจะมาพักผ่อนเมืองริมโขง ที่เป็นเมืองสงบ ไม่อึกทึกไม่พลุกพล่าน นครพนมเนี่ยมีพญาศรีสัตตนาคราช แต่ผู้คนมานี่มากมาย แล้วก็ไปกราบพระธาตุพนมเส้นทางนั้นเนี่ยจะมีผู้คนสัญจรท่องเที่ยวเยอะแยะแต่ถ้าขึ้นมาทางเหนือ มาที่ท่าอุเทนชัยบุรี ยังเป็นสถานที่ที่ สงบธรรมชาติ ผมว่า ในชีวิตหนึ่งน่ามา ชัยบุรีนะ มานอนชัยบุรี แล้วท่านจะเห็นว่า เมืองแห่งชัยชนะ ในทุกสรรพสิ่ง แห่งนี้นั้น เป็นเมืองที่ สามารถบันดลบันดาลและให้ความสุข ตอบสนองสิ่งที่ท่านปรารถนาในชีวิตได้ ชัยบุรี ชัยสุดอุตมบุรี เมืองแห่งตำนานและความฝันครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้เป็นวันที่ชาวชัยบุรีและ ตระกูลที่ร่วมเป็นสายสกุลของชาวชัยบุรีรู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งครับสิบกว่าปีที่ผมและคณะโดยเฉพาะพี่ใหญ่ผมท่านทันทะเทวินตติยรัตน์เข้ามาร่วมเป็นพี่น้องลูกหลานเครือข่ายของชาวชัยบุรีสิบกว่าปีที่พากันฟันฝ่าปัญหาอุปสรรคคำพูดน้ำเสียงเยาะเย้ยถากถางของผู้คนมากมายแต่สิ่งที่ชาวชัยบุรีทำให้ปรากฏเห็นในวันนี้นะครับเป็นการรวมใจของคน ชาวชัยบุรีจริงๆครั้งแรกที่เข้ามาถึงนี่ผมประหลาดใจมากหมู่บ้านเล็กๆริมน้ำโขงชายแดนพูดภาษาเราว่าชายขอบมากแต่กลายเป็นเมืองที่เราไปค้นประวัติศาสตร์แล้วเป็นเมืองที่อยู่ในตำนานอันยิ่งใหญ่เป็นเมืองขนาดใหญ่แต่โดนย่อฐานะลงมาเป็นหมู่บ้านเล็กๆผมไปค้นข้อมูล จนตั้งฉายาให้เมืองนี้ว่าคำแก้วศรีโคตบูรณ์เขียนลงในนิตยสารทางอีสานอยู่สองเล่ม ผู้คนในประเทศไทยหันเข้ามาดู อ่านหนังสือนิตยสารทางอีสานแล้วเข้ามาดูเมืองชัยบุรีตั้งแต่นั้นมาเหมือนกับฟ้าเป็นใจเหมือนกับเมืองนี้ถูกเปิดจากคำสาปที่อาถรรพ์ที่อันรุนแรงที่สาปไว้ตั้งแต่นั้นมาจนถึงวันนี้เนี่ย ให้ถามใจของทุกคนที่อยู่ในนี้คนพากันขนลุกเลยว่าเราสร้างเมืองนี้มาได้ยังไงถ้าหากว่าบรรพบุรุษของชาวชัยบุรีไม่โดนจิตโดนใจวันนี้เราภาคภูมิใจมากและอยากจะขอเชิญชวนทุกท่านหากมาทันนะครับภายใน สิบห้านาฬิกาเนี่ยท่านจะมาร่วมเป็นอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์เมืองชัยสุดอุตมะบุรีแห่งนี้ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านอาจารย์วรวิทย์ตรงศิรินะครับท่านเป็นบุคคลสำคัญนะครับในการรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับเมืองชัยบุรีนะครับ ท่านมีข้อมูลที่แม่นนะครับเพราะท่านได้เขียนเกี่ยวกับบทความวารสารต่างๆลงในหลาย หลายช่องทางนะครับท่านมีข้อมูลหลายอย่างที่ บ้านชัยบุรีนะครับเมืองชัยสุดอุตมบุรีซึ่ง คนชัยบุรีหลายท่านนะครับที่ มีข้อมูลไม่ลึก เหมือนกับท่านวรวิทย์นะครับตัวผมเองก็ยอมรับนะครับว่าข้อมูลบางอย่าง มันลึกซึ้ง บางอย่างเราเข้าไม่ถึงนะครับเพราะเรายังไม่ได้ศึกษาในเชิงลึกเหมือนกับท่านอาจารย์วรวิทย์ตรงศิรินะครับท่านเป็นย่อเมืองสกลนะครับ ท่าน จับพลัดจับผลูมาอยู่ชัยบุรียังไงก็ไม่รู้นะครับคงเป็นคนชัยบุรีเก่านะ
โยมที่เคารพครับวันนี้เป็นวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับผมอยู่ที่เมืองชัยสุดอุตมบุรีบุคคลที่อยู่เบื้องหน้าท่านนี้ทุกคนนะครับเป็นบุคคลที่อยู่ในตำนานประวัติศาสตร์หน้าหนึ่ง ของเมืองชัยสุดอุตมบุรีแห่งนี้ครับ รูปปั้นของ ท้าวเสนหรือราชบุตรเสนองค์นี้ในการปกครองแบบอาญาสี่เป็นต้นตระกูลของทุกท่านที่ยืนอยู่เบื้องหน้านี้นะครับท่านผอ.พิชัยเสนจันทิชัยท่านทัทเทวินตติยรัตน์แม่บ้านท่านกนันเนรมิตวงล่ามและทุกท่านนะครับสาวสวยของเราไม่รู้สั่งพากันมาสร้างบ้านนี้เมืองนี้ตำนานเรื่องเล่าประวัติเหล่านี้สิบสามปีที่พากันสืบค้นและสร้างเมืองนี้ขึ้นมามีเรื่องมากมายพูดอยู่สามวันสามคืนก็ไม่รู้จบสิ้นแต่วันนี้ความภาคภูมิใจที่พวกเราได้สร้างเมืองนี้ขึ้นมาทำให้ ประวัติศาสตร์ของเมืองชัยสุดอุตมบุรีหรือเมืองชัยบุรีแห่งนี้จะกระเดื่องเรื่องลือขึ้นอีกเหมือนดังที่สมัยเจ้าเมืองทั้งหกอยู่นะครับขอให้ที่เคารพครับวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์อีกหน้าหนึ่งของเมืองชัยบุรีเมืองนี้มีตำนานตั้งแต่สมัยเท้าหม้ออพยพมาจากนู่นครับเมืองหงสาถ้าท่านไปที่สปป.ลาวแขวงไซยบุรีมันจะมีหมู่บ้านหนึ่งเข้าไปในริมฝั่งสี่สิบกิโลจากนั้นถึงออกมาแล้วเขาก็โดนปัญหาอะไรบางอย่างเราไม่รู้ได้ถูกล่องเรือมาไปขึ้นที่ หลวงพระบางเขาก็ไม่รับมาขึ้นที่เวียงจันทร์เขาก็ไม่รับก็เล่ร่อนพเนจรมาตามน้ำจนมาขึ้นที่แห่งนี้อาจจะจำชื่อเมืองนั้นมาจากเมืองชัย บุรีก็ได้เลยเอาเมืองนั้นมาสร้างเป็นเมืองขึ้นมาจนสมัยรัชกาลที่สามมีปัญหาบางอย่างก็เลยทำให้ท้าวหม้อได้พากันหนีไปอยู่ที่เมืองลาวเมืองปุงลิงนนครับแต่ทางกรมการปกครองของทางประเทศไทยเราสมัยนั้นก็เลยส่งผู้ปกครองเมืองมาอยู่รักษาเมืองนี้ก็คือท้าวเสน เป็นการปกครองในอาญาสี่ ตั้งฉายาให้ท่านตั้งตำแหน่งให้ว่าพระชัยราชวงศาที่อยู่ในนี้ทั้งหมดนี่เป็นลูกหลานของท่านเพราะฉะนั้นวันนี้เรามาสร้างเมือง โครงการย้อนรอยสิบสามปี สิบสาม สิบสี่ ปีนี้ทำให้เราได้สร้างเมืองนี้ เหมือนกันกับ เอากะลามากบไว้แล้วหงายขึ้นมาแล้วเจริญพรวดพลาดขึ้นมาซึ่งไม่มีใคร ทำได้เหมือนกันกับ เมืองชัยบุรีแห่งนี้อีกแล้ววันนี้จะมีการแห่รูปปั้นหกเจ้าเมือง หกเจ้าเมืองเอามาไว้ที่นี่ทุกคนเลยต้องมาเพราะว่าเราไม่รู้ว่าจะมีการแห่หกเจ้าเมืองอีกเมื่อไหร่เพราะว่าวันนี้มันมีวันเดียวไม่แน่เรากลับไปนี่เราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งห้าสิบล้านแล้วเราช็อกตายเราก็อาจจะไม่ได้มาเพราะฉะนั้นวันนี้ขอเอาเรื่องเอาใจหน่อยหนึ่งสองสามเฮ้โอ้ยบ่ดังบ่ดังหนึ่งสองสามเออ เออดึก พอทิพวรรณยิ้มยิ้มแย้มแจ่มใสมากแล้วก็ ขบวนแห่เจ้าเมืองซึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่ลูกหลานสายสกุลของ พระชัยราชวงศาแล้วก็เจ้าเมืองทั้งหกท่านนะครับเจ้าเมืองชัยบุรีมีทั้งหมดหกท่านแล้วก็รูปหล่อที่ถือมานี่นะครับเป็นลูกหลานของสายสกุลลูกหลานเจ้าเมืองทั้งหกนะครับท่านก็พากันถือรูปหล่อเจ้าเมืองนี้มา
พี่แทนเตรียมพร้อมนะครับ ขณะนี้นะครับขบวนอัญเชิญเจ้าเมืองนะครับ
รวมสายสกุลของเจ้าเมืองลูกหลานเจ้าเมืองมีทั้งหมดหนึ่งร้อยหกร้อยเก้าสิบสี่นะครับที่เห็นตัวเล็กตัวน้อยนี่คือสายสกุลของเจ้าเมืองชัยบุรีทั้งนั้นนะครับ
ได้มาถึงเรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตนำเรียน ชี้แจงสำหรับผู้อัญเชิญ เจ้าเมืองนะครับ
นี่ก็พระชัยบุราจารย์อันนี้เจ้า
เข้าแถวตามลำดับเลยนะครับหน้ากระดานก็ได้นะครับ
เจ้าเมืองชัยบุรีคนที่สอง ราชบุตรเสนเป็นท่านที่หนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้เป็น พระชัยราชวงศาเท้าจุนเพ็ง
ตรงตรงตรงนี้เลยครับท่านปลัดตรงข้างหน้านี้เลยนะครับ
คือเจ้าเมืองมีทั้งทั้งหมดอยู่หกท่านนะครับ
เข้าแถวหน้ากระดานก่อนนะครับเข้าแถวหน้ากระดาน
อันนี้ ท่านที่สี่นะครับพระชัยราชวงศาเท้าขี้อันนี้อันนี้เพิ่นไม่ได้เขียนผิดนะครับเพราะคนโบราณเขาจะตั้งชื่อกันบ่ให้ผีมาเอาไปอยู่นำนะครับ
อย่าเพิ่งขึ้นไปนะครับอย่าเพิ่งขึ้นไปนะครับ อย่าเพิ่งขึ้นไปนะครับหันหน้าเข้ากับพระรูปนะครับ
อันนี้ก็เป็นคนที่ห้านะครับ
ถอยถอยลงมาอีกนิดนึงครับถอยลงมาอีกชั้นหนึ่งนะครับ
อันนี้ได้รับ ตำแหน่งเป็นพระพุทธชัยบดีแตกต่างจากหมู่แล้วอันนี้ท่านที่หกครับพระชัยราชวงศาท้าวโสมนะครับเป็นคนที่หกนะครับ
องค์ที่สองนะครับต่อเลยนะครับ ต่อมาทางด้านขวานะครับ เราจะเชิญทีละ ทีละรูปนะครับ
คนที่ถือทั้งหมดนี่นะครับเป็นลูกหลานและที่ถือดอกไม้นี่นะครับท่านนายกนะครับก็เป็นลูกหลานของเจ้าเมืองชัยบุรีเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆว่าเกิดมาแล้วล่ะเป็นเป็นลูกหลานสร้างเมืองอันนี้ด้วยกันนะครับเอ๊ชุดประจำเผ่าเฮานี่มันน่าจะได้ที่หนึ่งของประเทศไทยเนาะ ชุดนี่สวยมากเลย
เชิญพระชัยราชวงศา
อ๋อ ใส่ครั้งเดียวแล้วดังทั่วโลกเลย ยิ้มแม่ผู้ใดบ่ยิ้มบ่ให้ถึกเลข ยิ้มแม่ยิ้มแม่ยิ้มแม่ผู้ใดบ่
ลำดับพิธีการนะครับ
ผู้ใดบ่ยิ้มบ่ให้ถึกเลข บายบายนะกว่า
จะขึ้นทีละรูปนะครับโดยจะมี
ผู้ใดบ่ยิ้มบ่ให้ถึกเลข
เจ้าหน้าที่มารอรับท่านอยู่หลังจากที่ท่าน
เออโอ้โตโตโต
ขึ้นไปตรง
นี่คือศูนย์รวมน้ำใจของพี่น้องชัยบุรีที่พากันทำเพื่อบ้านเพื่อเมืองของตัวเองนะครับ
ตรงยาง อนุสาวรีย์นะครับท่านขึ้นไปเป็นคู่นะครับ ยืนทำความเคารพ ขอบคุณนะครับขอบคุณท่านอาจารย์วรวิทย์ ตมศิรินะครับท่านเป็นบุคคลสำคัญนะครับในการรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับเมืองชัยบุรีนะครับ ท่านมีข้อมูลที่แม่นนะครับเพราะท่านได้เขียนเกี่ยวกับบทความวารสารต่างๆลงในหลาย หลายช่องทางนะครับท่านมีข้อมูลหลายอย่างที่ บ้านชัยบุรีนะครับเมืองชัยสิทธิ์อุตมบุรีซึ่ง คนชัยบุรีหลายท่านนะครับที่ มีข้อมูลไม่ลึก เหมือนกับท่านวรวิทย์นะครับตัวผมเองก็
ชัยบุรีเมืองนี้นั้นเป็นเมืองเก่า ตำนานบอกเล่า พระยาหงสาวดี สร้างบ้านแปลงเมืองให้รุ่งเรืองสง่าราศี ปากน้ำสงครามนี้มีความอุดมสมบูรณ์มากมาย ชัยบุรีแดนนี้เมืองประวัติศาสตร์ งามดังเทพวาดปราสาทแดนสวงนภา น้ำโขงล้นฝั่งน้ำสงครามก็สวยงามตา น้ำทานสองสีธาราไหลพบมาดังใจสองเรา งามแสนงามตะวันใส ส่อง นั่งเรือลอยล่อง ชี้ชวนชมน้ำด้วยกัน ปากน้ำสงครามน้ำโขงช่างงามเฉิดฉัน เหมือนใจอายผูกสัมพันธ์แม่จอมขวัญสาวชัยบุรี ขอพรพระทานให้รักสองเรามั่นคง โอ้น้องชมยง อย่าลืมคำมั่นกับพี่ หากน้องเมตตาจะกลับมาเมืองชัยบุรี ปลูกรักสมัครไมตรีสาวชัยบุรีได้โปรดเห็นใจ งามแสนงามตะวันใส ส่อง นั่งเรือลอยล่อง ชี้ชวนชมน้ำด้วยกัน ปากน้ำสงครามน้ำโขงช่างงามเฉิดฉัน เหมือนใจอายผูกสัมพันธ์แม่จอมขวัญสาวชัยบุรี